You are beautiful You are beautiful You are beautiful it's true I saw your face in a crowded place Me while he's with that other girl. Do you think he was just doing that to make me jealous? Because he was totally texting me all night last night, and I don't know if it's a booty call or not. So, like, wh what do you think? Do you did you think that girl was pretty? How did that girl even get in here? Do you see her? She's so short, and that dress is so tacky. Who wears cheetah? It's not even summer. Why? Well, it's a DJ. Keep on playing summertime sadness. After you get out the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie. Mr. Worldwide, all around the world. Yeah, yeah. And Now, we're international. So international. Oh, yeah. International. Yeah. So international. You can't catch me, boy. catch me, boy. I'm overseas at about 100 G for show. Sure. Don't test me, boy. do me, boy. Cause I rap with the best for show. Sure. 305 to the death of me. Cream at my body, let the ocean have what's left of me. But for now, forget about that. Blow the whistle, baby. You the referee. You put it down. and home countries pronounce on globe o everywhere everywhere been can't in n baseball the cities the places the I I' I I but a k แ e ป i ี้เบิร์ดเดย์นะแก้วขอให้มีความสุขมากๆสวยวันสวยคืนนะแฮ p ้เบิร์ดเนะแก้ววันเกิดครบรับปีนี้ก็ใกล้เข้าวแล้วดูวางไข่ดิ เอ้ยไม่ใช่นี่มันคางคบเอาเป็นว่าสม,มันเิดและกันนะขอให้รับน้ําดูดไอแค่นี้แหละคางคบ๊ายบแฮปปี้เบิร์ h เดย์นะแก้วมีความสุขมากๆนะสุขภาพ,าพแข็งแรงคิดถึงนายสมความปรารถนาหรือปการนะครับแฮปปี้เบิร์ a เดย์ p y b i r t เบิร์เดย์แก้แฮปปี้เบิร์ d เดย์ทูยู ไอเวดเด้นะอีกแก้วก็เออโอ้ยพออะไรดีก็ขอให้มึงเออมีความสุขมากๆนะแล้วก็เออแล้วก็คนนั้นอะ่ะที่เป็นคนอะไรนะฝรั่งเศสอ๋อหรืออะไรอะ่ะชื่อเซ็ดเซ็อะไรนะจะไม่ได้แล้วนั่นแหละขอให้เขาเออตกกลุ่มอำพรางมึงไวๆแล้วกันนะวันนั้นเห็นหน้าแล้วหล่อมาก สนับสนุนค่าคนนี้เต็มที่ก็นั่นแหละหวังว่าจะเจอมึงแบบครบๆสักวันหนึ่งแล้วกันนะจะได้แบบว่าฉลองปาร์ตี้รีวิวนี่อีกครั้งหนึ่งบายแฮปปี้วันเดย์นะมึงไปวนครั้งนี้ก็ขอให้มึงกับอีฟได้ผัวฝรัง่งรอๆแซ่บๆเอามาเอามาให้กูดูเฉยชมบ้างนะบายบายชุบๆุบหนึ่งปีที่ผ่านไปไวมากเลยนะนี่ต้องอวยพรใหม่อีกแล้วอ่ะ ก็ขอให้โชคดีมีความสุขมากแล้วขอเรียนจบในสามปีจะไปเวิร์กขอให้โกยเงินโกยทองกลับมานะเบนเซนตินี่ได้มาช่วยกูได้มาเลี้ยงกูแค่นั้นแหละโชคดีก็สุขสันต์วันเกิดอายุครบว่าแ8 9บปีแล้วนะแก้วมีความสุขมากๆนะบ๊ายบายสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะน้นงแก้วขอให้มีความสุขมากๆม,มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ที่สำคัญขอให้เจอเนื้อคูคเป็นคนเก็บขยะสมใจอยากปากสีนี้อีอีมันรีเควสกูมานะกูไม่ได้ตั้งใจไม่ใช่ตัวตนเลยจริงๆเราเจอการคิดถึงพวกมึงมากๆบายบาย Happy birthday, Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday, birthday. Happy birthday to you Happy birthday น a y น้องสาว Happy birthday ค่ะ Happy birthday ถ่ายรูปดูด้วยดิไหนยังไง Happy birthday นี่มีเค้กให้กินด้วยเย่เอาแล้วมึงแดกแค่น้องทำไมไม่ข้าใจืกูก็ไม่เข้าใจืเหมือนกันมีความสุขมากๆนะจ๊ะเอาก็เออไม่ให้อะแก ีเบอร์เดย์นะแก้วมีความสุขมากๆขอให้สุขภาพาร่างกายแข็งแรงแล้วก็นมใหญ่ๆแล้วก็เซ็กซี่อย่างที่นะไปเจอก,กัน แค่นี้นะเอายังว่